It's you and I.
เอ้า ตายหาแล้ว แมน ได้ไหม แมน
หลุดปะ
ไม่รู้
หลุดปะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง โอเค สวยมาก
เอ๊ะอยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าโอนี้ <laughs> รู้แต่ว่าโอนี้
แลกแลกของก่อน
นี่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 
มามามา เปลี่ยนของกันก่อน
อ่ะ
Thank you
ไปแน่จ้า
ได้เวลาเล่นแล้วล่ะครับ โอนี้ก็โอนี้เหอะ
อื้อหือ
โอนี้ก็โอนี้กูก็เรียบร้อยกู
ไปช่วยก่อน เดี๋ยวตก
ดึงเพื่อนหน่อยดิ
อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึงอีห่า เออ มันมาก็ แล้วมัน
โคตรสวย
โอเค
โอ้โห อะไรของกูวะ
อีห่านี้วกกลับมาที่เดิมเดี๋ยวมันก็โดน
ล้มไม้เพื่อน โอ้เพื่อนไม่ล้มไม้ อ้าว
เฮ้ย อย่าวิ่ง
เพื่อนไม่ล้มไม้อะ
ไม่ ไม่สักทีวะ
ถ้าล้มไม้เมื่อกี้หลุดเลยนะน่ะ
เนี่ย
เอ็ดมีบอลลูไทม์ปะ
มีค่ะ
ถ้าดึงเดี๋ยวบล็อกให้ทีนึง ผมไม่ทันวะ โคตรสวย อะไรของเพื่อนวะ ปั่นอยู่ทั้งคู่เลยอะ แม่งความสวยมาเยือนกูแล้วไอ้เหี้ย
ไป ไปเถอะ
ปล่อยเลยเดี๋ยวเล่นกับมันเอง
หนีออกจากเบสเมนต์ก่อน ไม่อยากลงบ่อย แมนออกจากเบสเมนต์ก่อน
เดี๋ยวมันต้องจุกอ่ะ ตอนนี้มันไม่ได้อ่ะ
โอ้โหสวยมาก วิ่งมาหาเปล่าวะ แมนมาเดี๋ยวนี้นะ มึงเล่นทำไมเนี่ย
กูล่อตีนเลยอ่ะ มันไส้ แล้วทำไมต้องกูเนี่ย ไอ้เวน เมื่อไหร่มันจะหมดวะ
เอาเพื่อนมันมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเนี่ย เอ้า อีห่าเอ้ยโง่จริง
แฟนต้าโดนแล้ว
ควายโง่อีควาย
หลุดปะวะ
ไม่หลุด ไม่ทัน ไม่ทัน ทันไหม ทันไม่ทัน โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย
นิดเดียวอ่ะ
ไอ้สัตว์ แม่งไม่หลุด อ้าวกูจะบ้าตายรายวัน หาทำว่ากี่ดอก
เอา เพื่อนวิ่งไปใส่ทำไมอ่ะ
อีหานี่ไม่เป็นแมน ตอนไหน Borrowed Time ติด มันก็วิ่งรอบแมปอยู่ไม่ยอมไม่นี่สักที แมนแมนแมนไม่เอาเครื่องนั้น แมนไม่เอาเครื่องนั้น เครื่องนี้กำลังไหมเนี่ย
เอาดิ เอาดิ
ใกล้เสร็จแล้ว
มันไปแล้วว่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
เครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วเหรอ เออเดี๋ยวย้ำให้
ใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ย ย้ำเลย ย้ำ ย้ำ ย้ำสวย
บาย บายเดอร์ไปเอลไปเปอร์ไปเอล
กูไปชี้หน้ามัน กูไปชี้หน้ามัน เออ หนึ่งที
ไฟเตอร์ไปเอว ประตูใกล้บ้านใหญ่เปิดอยู่นะ
อยู่กับมันอยู่กับมัน
สาม สี่สิบ
โอ้โหหนึ่งทีดิ
ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ
เฮ้ยเฮียไม้
โอเคเข้าใกล้หมด รอดไหมนะรอดไหมนะ
ต้องรอดดิ
เดี๋ยวไปเปิดอีกอันก่อน
เพื่อนโดนวะ
ไม่หอกว้าย ไม่มันทันตีบ่อยยังวะ
เฮ้ย
ไปอีกประตูได้ไหมประตูนี้ยังเปิดไม่เสร็จเลย
ประตูนั้นผีเฝ้าอ่ะ
ไฟฟ้ามันอยู่นี่นี่
มาแล้วมันมาแล้วเอส
เปิดเลยนะ มึงเล่นกันพอหรือยัง
ต้องไปอีกประตูอ่ะเอส ไม่ได้วะ
เข้าไปดิเดินไปประตูไหนก็ได้ได้หมด มาเดี๋ยวบล็อกให้ทีหนึ่งเฮ้ย
เราเราให้มันตีครั้งเดียวล้มนะ
มันเปิดอันตีอยู่ เออไปไป ว่าก็ถึงไปนี่ หิวไหม
ฮิวดีกว่าเอาชัวร์
เอ้า อีห่าก็ไม่ออกสักทีเนาะ
เพื่อนล้มว่ะ เราต้อง Family คนไทยด้วยกัน
เนอะกูคนจีน
<laughs>
เช่าหนีมาเช่าหนีมาหลุดไปน่ะ อุ้ยไปไม่ทันอีกแล้วเบื่อจริง บอกให้ทีนึงหน่อยค่ะ เอ้า ตายหาแล้ว แมน ได้ไหม แมน
หลุดปะ
ไม่หลุด
หลุดปะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง โอเคสวยมาก เอาอีห่านี้มายืนหิวอยู่เนี่ยบักหน้ากูแล้วเอา ไม่มีแทงหลัง ยังไม่ได้ยกเลย วาย ปิ๊กมาเหอะเร็ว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 เอ้าหลุด หลุด อีแมนบูลลี่อีกอะ